แตกงามงามครับเนี่ย
มันจะให้เฮาได้สิ
ครับ
โอ้
หา
ยบ่ใหญ่เลยจ้าพี่น้อง
คนสิว่าอยู่หาแถวนี้แหละเพิ่นสิว่าได้บ่เนาะ
ดอกบางไงเลย
หาแถวนี้แหละก็ดี
ครับ หาเห็ดน้ำกันครับเมื่อนี้
ต้นนี้อะไรนี่
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ครับสวัสดีครับเมื่อนี้ก็มาหาเห็ดคือเก่าครับ อ่ามาทางบ้านไส้มงคลพี่แหละครับ อ่าบ่รู้ไม้ดอกครับพอดีเจอคนขี่รถมากับมาน้ำเพลินครับ อันครับเห็นแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ
หาไปทางคันผู้นี้
หนึ่งดอกครับ ดอกสองครับ ครับพี่น้องพอได้เก็บครับ แหกมันครับพี่น้อง ดอกกระใช้ได้อยู่ครับ โอ้ดอกใหญ่ครับ เสียดายบ่มีหมูครับ โอ้
เฮ็ดก็หาหายาก
มื่อนี้หาเห็ดแบบหาเป้าหมายใหม่เลยครับเนี่ย
หายากคัก
ครับหายากครับมื่อนี้
แสดงว่าวันนี้สิมีอยู่เด้เนาะ
ไปสามหมองแล้วครับ นี่แหละครับพอจะได้เก็บครับ มื่อนี้เป็นงงๆอยู่ครับมื่อนี้ งงๆกับชีวิต จักสิไปทางใดครับ รักพี่เสียดายน้องแต่ว่าก็ดีครับที่มื้อนี้ได้ไปหลายหม่องก็ได้รู้จักหาหม่องที่เพิ่นหาเห็ดเนาะครับเนาะ
แสดงว่าต้องมี
นี่เด้นี่เด้เจออีกแล้ว
ใช่ไงนี่
เอาอุ้ยไข่ใหญ่แท้
มีส่งเขาเห็นเห็ดจากดอกไป
เห็นดอกเดียวนี่แล้วเนี่ย
เอ้ยอ่า
ให้เราเดียว
<laughs> เห็นดอกเดียวเนี่ยเอาเคลียร์เคลียร์เคลียร์
ใช่ไงเนี่ย
โอ้นี่
โอ้นั่นนั่นว่าแล้วตัวโอ
เออแตก ไม่เข้ายาง้ไก่มันต้องค่อยๆย่างเอา
ย ค่อยๆไปเด้อ
อือ
มาถือมองคักแล้วตัวเนี่ย ครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยย่างมาตั้งแต่ตอนไหนครับเนี่ย มาตั้งแต่เจ็ดโมงเนาะ ตอนนี้จักโมงแล้วครับเดี๋ยวบ่าวโศกเบิ่งก่อน ตอนนี้ห้าโมงครึ่งครับนี่แหละครับพอจะได้เจอมองหานี่แหละ
ก็ได้เป็นโคก
แต่ว่าบ่รู้สิเป็นยังไงครับ
เดี๋ยวอ๋อ
แต่ว่ารู้สึกว่า
เคลียร์อือเขาเคลียร์ไปดีมันอยู่ที่จุ่ม
อืม
อ่าเริ่ม
กับข้างไม้
เริ่มสิมีความหวังแน่แล้วนะ
ใจเย็น
ครับไข่กับพอใช้ได้อยู่
อืม กันทำอยู่ใครอยู่ไหน
สามไข่ นั่นเลยเจออีกแล้ว
เนี่ย
นั่นเลยโอ้ย
มันทวนตัวนี้
แสดงว่าอยู่ข้างล่างเนาะเห็ดเนาะผมว่า
มันจะลงมาข้างล่าง
ครับลองหามาข้างล่างพี่น้องทั้งเทิงบ่มี นี่ครับคือการหาเห็ดครับผมมันมีความเสี่ยงอยู่ครับ เสี่ยงไม้ไหมไปไม้บ่ถือกะ อ่าบ่ได้นะครับ เมื่อนี้ก็สามสี่ไม้แล้วครับ สามสี่หม่องละ
ข้างหน้าไปลงมา
ลองไปไม้ไหมที่เขาบ่เคยไปนะเขาจะสิได้รู้หม่องรู้หม่องว่า เพิ่นหาอยู่แถวใดเนี่ย อันนี้ครับอุ้ยปลานางเพิ่นหมัน ว่าบ่มีก็มีอยู่เนาะ
เดี๋ยว
อันนี้ครับอุ้ย
สอง
ดอกพอดีพองามเลยพี่น้อง
หมอพ่อเจาะ
แมน
อืม
ไปให้ถึกมองกันผมมามันก็ได้อยู่นะ นะครับ
เห็นไหมถูกเห็นไหมถูกแล้วถูก
แต่ว่า จักอยู่มองใดนะครับ ครับ ปลานั่งเราคือหาหมองได้ดีแท้นี่ครับพี่น้อง โอ้นี่ครับ พุ่นนะอีกสองพุ่นนะโอ้ยพุ่นปลานั่งเจ้า
เจ้าหมานค่ะเลย
หัวรุ่น
เจ้าหมานคักแล้วนี่โอ้ได้แกงแล้วตัวนั้น คัก
วันนี้ปุ่นบ่เข้มนะบัดนี้
ครับปนบ่จางแล้วครับวันนี้
บ่มาจางได้บัดนี้
ปนเข้มๆแล้วตอนนี้ น้ำไหลครับน้ำไหลทับมาเลยครับ นี่ครับไปตามสายน้ำเลยครับเนี่ยไปตามสายทางเลย ใส่อีก อันนี้ครับอีกดอกหนึ่ง นี่ครับ ข้างใดอีกเขียวเขียว พุ่นนะ นี่นี่นี่ นี่ข้างนี้ครับ พอได้พอได้ นี่ครับ เห็ดหัวหล่นครับ นี่ครับอีกไข่หนึ่งพี่น้อง สองไข่ครับ มือเดียวครับโอ้เก็บยาก
ไม่ใช่นะ คุณคุณถูกอันนี้ก่อนก็ค่ะ
ปาด พอได้เก็บตัวนี่ นี่ครับ
อืมไม่ทั้งหัวมั้ง้
โอ หลายหลายครับมองนี่
ไม่ถูกก็เลยยุ่ง
นี่ครับหลายอยู่นี่พุ่นนะนี่หนึ่ง นี่ครับ สองสาม นี่ครับสี่ โอ้มันครับพี่น้อง มันแล้วมันแล้ว พุ่นพุ่นพุ่นทั้งพุ่นเห็นบ่น่ะทั้งทั้งเห็นบ่น่ะขาวขาว เห็นบ่แมนบ่แมนแมน
มีดอกนึง
นั่นน่ะโอ้นี่ครับ เอาเก็บเลย ซอยกันพี่น้อง สวยแล้วครับเที่ยงแล้วครับ เที่ยงแล้วพอจะได้เก็บเห็ด ฮะเห็นอีกแล้วดิโอ้ยครับ
มาเลย
อยู่ในป่าหญ้าเด้อครับ พี่น้อง นี่ครับโอ้คักแถวนอกบัดนี้เนาะ
ไปหาได้นะแบกออก
นี่ครับ เอาเก็บเก็บให้เนี่ย เอา เคลียร์ลองเบิ่งดูเป็นยังไง มีบ่ นี่เห็นแล้วก็เคลียร์ สามไข่ครับ สาม
ที่ไหน
แล้วมากับหมาเลยกับมาได้สี่อย่างนั้นแหละ
ใช้อยู่มีหมาอุ่นใจอยู่
มัน คือ
มีหมาของมึงโอ้เห็นฟองหัวล้วน
คือพอดีแท้
เอาบ่นี่นี่เอาบ่นี่แม่งกิน
เรื่องกินมันโกน
เจ้โอ้
มันโกนของง่ายคนแล้วพอ
ควรแล้วบ่เอา เลือกอีก
โกนคือโวยเนาะ <laughs> มันจะกาดมันเหรอ
นี่ครับหาของแท้ได้อครับเด้อเนี่ย
เนี่ยมัน
หาเห็ดของแท้ล่ะครับมื้อนี้
มันไหลมากมันก็เห็นง่ายเนาะ
อยู่น้ำปลาหญ้าครับ
แม่นมันไหลลงมาเขาก็เห็นเลือด
อยู่สูงสูง
นี่ครับพี่น้อง ครับหาไปเรื่อยๆครับ
หัวโลน
เดี๋ยว เอาเนี่ย เคลียร์ลองเบิ่ง นี่บ่
เจ้าหญิงบางพญานาควันมา
ไม่ได้ยินบ้างแล้ว
ครับบรรยากาศครับพี่น้อง
หญิงมันก็ไปเดียวบิน
เทิงภูเทิงเขาครับ
เข้าไปแน่หรือว่าส่งส่งบุ้ง
บรรยากาศรอบๆ
แล้วเสียง
ปาดไข่บักไง
อ๋อเป็นไงลูก
รุ่นกลางโอเคโอ้ยให้เติบอยู่ ครับพี่น้องหาไปครับ เมื่อกี้ลงไปเก็บอยู่ข้างล่างครับอ่ามันห่างแล้วก็เลยขึ้นมาทางเทิงครับบัดนี้ ขึ้นมาทางเทิงลองเบิ่ง ถ้ามีก็เก็บบ่มีก็ อ่าปีกบ้านเฮา นะครับ ครับบรรยากาศ บรรยากาศอยู่ภูนะครับ เมื่อยบ่เมื่อยก็เบิ่งเอารถครับพี่น้อง การหาครับกว่าสิได้แต่ละดอกครับพี่น้อง ครับตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วครับ ก็สิหากลับแล้วครับบัดนี้ เดี๋ยวมาเมืองผลงานครับมื้อนี้ไปหลายหมองแต่ว่ากับคว้าน้ำเหลวนะครับ
จนวิ่นจ้ะพี่น้อง
สุดท้าย ครับสุดท้ายก็มาหมองนี่แหละครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวปุ่นอีกทีกี่ตัว
นะครับได้ผู้ละซ้ำนี่แหละครับ สี่ขีดห้าขีดนี่ละประมาณ นะครับผมก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับเมื่อยบ่เมื่อยกับเบิ่งเอาครับพี่น้องย่างตั้งแต่เช้าครับไปหลายหมอง